เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในมิวนิกนะคะเมื่อช่วงที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่นปรากฏว่า มีเสียงปืนดังลั่นหลายนัดมากบริเวณใกล้ๆกับสถานกงสุลอิสราเอลในนครมิวนิกนะคะ แล้วก็ตำรวจมิวนิกก็รายงานว่า ในที่สุด ก็สามารถยิงใส่บุคคลคนหนึ่ง ที่ดูเหมือนว่าจะพกอาวุธปืนได้ที่บริเวณจัตุรัส คาโรลินเนพลัสซึ่งอยู่ใจกลางเมืองไม่ไกลจากสถานกงสุลอิสราเอลนะคะแล้วก็ ก่อนหน้าที่จะมีรายงานว่าตำรวจสามารถยิง คนที่มีปืนได้เนี่ย โอ้ตำรวจแถวนั้นระดมกำลังมาเยอะมากนะคะเอ่อ ใครเคยไปมิวนิกเนี่ยแถวนั้นก็ใจกลางเมืองถนนเบรนเนอร์นะแล้วก็จัตุรัสคาโรลินเนพลัสมีเจ้าหน้าที่หลายนายอยู่ในที่เกิดเหตุ แล้วก็เอ่อเสียงปืนดังปั๊บตำรวจมาแล้วก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงในการปฏิบัติการไล่ล่าตัวคนที่ยิงปืนแล้วก็มีอาวุธปืนนะคะ โดยโยอาคิมแฮมันรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยของแคว้นบาวาเรียนะคะซึ่งก็เป็นแคว้นที่มิวนิกตั้งอยู่เนี่ยบอกว่าผู้ต้องสงสัยเสียชีวิตเรียบร้อยแล้วนะคะจากบาดแผลที่ถูกยิง แล้วก็ มีการระบุนะคะบอกว่ากำลังพยายามหาแรงจูงใจของการก่อเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ซึ่ง ตอนนี้กระทรวงต่างประเทศของอิสราเอลระบุว่าสถานกงสุลในมิวนิกต้องปิดทำการในช่วงเวลาดังกล่าว พอดีนะคะพอดีเพราะอะไร วันนี้วันที่ห้าใช่ไหมห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ห้าสิบสองปีที่แล้วเนี่ย คือวันเนี้ยเมื่อเมื่อสักครู่ที่บอกสถานกงสุล อิสราเอลในมิวนิกเขาปิดเพราะว่าวันนี้มันครบรอบห้าสิบสองปี เหตุการณ์ Black Monday อ่ะ Black September Black September เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็สะเทือนขวัญ คนจำนวนมากมาจนถึงทุกวันนี้นะคะห้ากันยายนปีหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสองเนี่ยมิวนิกเป็นเจ้าภาพ จัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกคือเยอรมนีเป็นเจ้าภาพแต่ว่าไป มีสนามหลักอยู่ที่มิวนิกนะคะ ปรากฏว่าในระหว่างการจัดการแข่งขันเนี่ยมีกลุ่มติดอาวุธชาวปาเลสไตน์บุกเข้าไปในหมู่บ้านนักกีฬาโอลิมปิกแล้วก็จับนักกีฬารวมถึงเจ้าหน้าที่อิสราเอลสิบเอ็ดคนไว้เป็นตัวประกัน คือในช่วงนั้นเนี่ยเป็นช่วงที่การต่อสู้ระหว่างปาเลสไตน์กับอิสราเอลดุเดือดมาก อิสราเอลก่อตั้งประเทศ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด แล้วก็ทำสงครามกับโลกอาหรับหลายครั้งนะอาหรับครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองแล้วก็สงครามหกวันปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด อันนี้เกิดขึ้นหลังสงครามหกวัน ห้าปี เป็นช่วงที่ ปาเลสไตน์จับอาวุธขึ้นต่อสู้กับอิสราเอลนะคะแล้วก็ใช้วิธีการหลายอย่างรวมถึงการก่อการร้าย คนที่เข้าไปหรือว่ากลุ่มติดอาวุธชาวปาเลสไตน์ที่เข้าไปเนี่ยคือกลุ่ม Black September ซึ่งเพิ่งจะก่อตั้ง ได้ไม่นานก่อนที่จะมีการจัดการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกนะก็เป็นหนึ่งในกลุ่มชาวปาเลสไตน์ที่พยายามจะลุกขึ้นเพื่อต่อสู้เอาดินแดนคืนจากอิสราเอลนะคะ คราวนั้นเนี่ยก็ปรากฏว่าเรียกว่าเป็นวิกฤต ตัวประกันนะคะจบลงในวันที่หกกันยายนหรืออีกหนึ่งวันถัดมา คือเกิดการสู้รบกันต่อสู้กันอย่างหนักระหว่างตำรวจกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายตัวประกันทั้งสิบเอ็ดคนเสียชีวิตนะคะ ตัวประกันก็คือเจ้าหน้าที่แล้วก็นักกีฬาชาวอิสราเอล วันนี้สถานกงสุลอิสราเอลในมิวนิกเขาก็เลยปิด เพื่อที่จะทำพิธีรำลึกแล้วก็ไว้อาลัยให้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ในคราวนั้นนอกเหนือจาก เจ้าหน้าที่แล้วนักกีฬาอิสราเอลสิบเอ็ดรายที่เป็นตัวประกันเสียชีวิตแล้วเนี่ยก็มีตำรวจเยอรมันเสียชีวิตหนึ่งราย ส่วนผู้ก่อการร้ายเสียชีวิตห้ารายยอมมอบตัวสามรายนะคะ แล้วในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกต้องหยุดลงยี่สิบสี่ชั่วโมง เพื่อไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตคราวนั้นถือเป็นโศกนาฏกรรมครั้ง ที่ เอ่อ เรียกว่าเป็น เป็นความเศร้าที่สุดนะในมหกรรมกีฬาโอลิมปิกเพราะว่าไม่เคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะ เพราะฉะนั้นตอนที่เกิดเสียงปืน ดังข้างๆสถานกงสุลในมิวนิกเมื่อช่วงเที่ยงเนี่ยคนก็เลยนึกถึง แล้วก็กังวลว่าเอ๊ะ มันจะมีใครพยายามทำอะไรเหมือนเมื่อห้าสิบกว่าปีที่แล้วหรือเปล่านะคะแต่ว่าปรากฏว่าตำรวจก็สามารถที่จะสังหาร มือปืนได้เรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่มีการเปิดเผยนะคะว่า จุดประสงค์ ของการไปยิงปืนแถวนั้นเนี่ยมันคืออะไรนะ ทีนี้ผ่านมาห้าสิบสองปีเนี่ยความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับปาเลสไตน์ยังไม่จบ แล้วก็จะซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆด้วยนะฮะย้ำอีกครั้ง ทำไมเขา ทะเลาะกันทำไมเขาขัดแย้งกัน ง่ายๆเลย เรื่องศาสนาเรื่องอะไรเนี่ย มีส่วนแต่ว่า สำคัญที่สุดคือเรื่องดินแดน นะฮะเรื่องดินแดน คือดินแดนปาเลสไตน์เนี่ยเป็นดินแดนที่แบบแน่นอนก็มีผู้คนดั้งเดิมอาศัยอยู่ก็คือชาวปาเลสไตน์นะฮะ แล้วก็แต่ก่อนก็เป็นดินแดนที่แบบ ไม่ค่อยมีใคร สนใจเท่าไหร่เอาเข้าจริงนะฮะ ยกเว้นเป็นที่ตั้งของนครเยรูซาเล็มซึ่งเป็นนครเก่าแก่โบราณศักดิ์สิทธิ์ก็ผัดเปลี่ยนกันมานะฮะทั้งอาหรับทั้งอะไรเนี่ยผัดกันยึดครอง แต่ anyway เรื่องของดินแดนปาเลสไตน์เนี่ยคนยิวซึ่งถูกตามล้างตามฆ่าเนี่ยก็พยายามจะหาที่อยู่ของตัวเองแบบถาวร แล้วก็พอหลังสงครามโลกที่สองเนี่ย ก็เห็นว่าเออเนี่ยตอนนั้นมีมีจะไปหลายที่นะน่าจะมีอีกประเทศหนึ่งอาร์เจนตินาหรืออะไรไม่แน่ใจคือคนยิวพยายามหาที่ตั้งประเทศตัวเอง แล้วมาจบที่ปาเลสไตน์นะเขาเรียกว่าเป็นดินแดนพันธสัญญาคือพระเจ้าบอกว่าตรงเนี้ยให้ไว้ก็เลยกลับมาแล้วตอนกลับมาเนี่ยตอนตอนแรกก็ใช้วิธีการซื้อที่ดินจากชาวปาเลสไตน์ชาวอาหรับที่เขาอยู่ก่อนนะซื้อไป ออพอซื้อมากๆเข้าเนี่ย ก็เริ่มระแวงนะเริ่มระแวงกัน anyway ก็เกิดปัญหาเรื่องดินแดนกันแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก่อนสงครามโลกที่สองเนี่ย ดินแดนปาเลสไตน์ก็อยู่ในความปกครองของอังกฤษอังกฤษก็คุมไม่ได้ ก็เลยยกให้สหประชาชาติจัดการสหประชาชาติก็เลยเข้ามาปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด แบ่งออกเป็นสองส่วนบอกว่าไม่ต้องทะเลาะกันอ้าวอิสราเอลเอาไปส่วนหนึ่งตั้งประเทศปาเลสไตน์ไปส่วนหนึ่งตั้งประเทศ อิสราเอลบอกว่าโอเคยอมก็ตั้งประเทศในปีถัดมา หนึ่งเก้าสี่แปด แต่ปาเลสไตน์กับอาหรับไม่ยอมเพราะมองว่ามันเป็นของฉันเธอมาตั้งได้ยังไง ก็เลยทำสงครามกันก็ต่อเนื่องกันมาเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ มันก็เลยกลายเป็นที่มาของการแล้วก็ตอนที่อิสราเอลตั้งประเทศเนี่ยก็มีการ ไล่ที่ชาวปาเลสไตน์คนก็หนีเนี่ยมาอยู่ฉนวนกาซาเป็นผู้ลี้ภัยกันจนถึงทุกวันเนี่ยมาตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ยเออ แล้วก็เนี่ยมันก็ ongoing มาเรื่อยๆนะความขัดแย้งเรื่องดินแดนจนกระทั่ง มีการ ต่อสู้ด้วยหลายวิธีการจับอาวุธเนี่ยก็ไอ้ไอ้ Black September ก็เป็นส่วนหนึ่งของการลุกขึ้นมาต่อต้านชาวอิสราเอลนะคะก็เกิดเหตุการณ์ขึ้น ผ่านมาจนถึงปัจจุบันก็ยังไม่จบ นะยังไม่จบ เจ็ดตุลาคมปีที่แล้วฮามาสก็เข้าไป ในอิสราเอลนะฮะไปก่อเหตุจับตัวประกันแล้วก็ก่อการร้ายสังหารคนเป็นจำนวนมาก ทีนี้เรื่องตัวประกันเนี่ย ก็น่าเป็นห่วงเพราะว่า ตอนนี้ ยังอยู่ที่นั่นร้อยหนึ่งคน แล้วเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยที่มีตัวประกันถูกสังหารหกคนเนี่ยมันสะเทือนใจคนอิสราเอลมากเพราะว่าถูกสังหาร ทั้งท่านที่รอดชีวิตมาได้สิบเอ็ดเดือนแล้วก็ถูกสังหารไม่กี่ชั่วโมงก่อนทหารอิสราเอลจะไปถึงเนี่ยคนก็เลยออกมาเรียกร้องให้นายกเนทันยาฮูทำข้อตกลง นะคะเมื่อคืนเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ออกมาแล้วออกมาเยอะมากเลยนะออกมาเยอะมาก บางคนบอกว่าสงครามมันยาวนานมากเกินไปแล้วนะชีวิตคนจะสูญเสียมากขึ้นถ้าเกิดยื้อต่อไป แต่ว่าจำนวนมากเนี่ย ไม่พอใจเนทันยาฮู ที่ดื้อดึงไม่ทำข้อตกลง ถึงแม้เนทันยาฮูจะบอกออกมาอธิบายนะว่าทำไมถึงไม่ทำข้อตกลงกลางแผนที่ให้ดูแล้วแต่คนก็ยังไม่เชื่อนะคนเหล่านี้บอกว่าต้องทำต้องทำให้เร็วที่สุดเพื่อเอาตัวประกันที่เหลือออกมาได้อย่างปลอด